ป้าเถอะพี่น้อง กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ เขามาติดตามหับชมส่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องน้องขอดเพิ่นมาเอาเท้าเมื่อให้แม่เพิ่นพี่น้องสบายแท้ๆลูกชายนี่ ฮึ
สบายอ่ะ
เพิ่นสั่งให้มึงไปเอาเท้าให้กูแน่เพิ่นว่าบ่ โอ้เนาะ เพิ่นมาเอาเท้าให้แม่เพิ่นเมื่อละพี่น้องเอ้ย
มาแต่โดนเลยนี่
หาแตะดนและ
เจ้าแล้วมาแต่โดนเลย
หากะมานี่
ยังกล้า
มาวางบ่โดนปานใด
พากับมาหอนนะ
เฮ้ยบักม่วงไปเฮ้ย
เออ
อ้ำ อ้ำ
มองอีบุ้มมองอีบุ้ม
กินไม่ได้ใช่ไหม อ้อมและคันบักเนี่ย แต่นอกก็ย่อมคือกัน อันเนยประเทศยังหลอกหลอกหลอก
เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยบ่ได้ดอก
โอ้ยบักนิดมา สองสาม
สาวดาวพี่น้อง หลังจากมาแตาวเท้านำกันยังบ่ได้เมื่อเฮือนเมื่อซาน
มันเป็นยังคือไรหรอ ฮะ คนอยู่ไสหลายนะ คนมันหลายเฮ้ย
ปาขึ้นมาเท้าปะมา
คนมาแข่งหลายครับ
คนมาแข่งลายแล้วเอาบ่ได้โว้ย เบื่อลุยปองเตี้ยเด้เนาะ
เฮ้ยดูอีของเตี้ย
เออ
ขน้อยอยากเป็นลม
<laughs> อิ วใส่การบ่ได้มึง พี่น้องตอนนี้ก็สิแบ่งเท้าพี่น้อง สิแบ่งเท้าให้ น้องขอดเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อพี่น้อง กล่องเขาก็ได้ เอาถุงยางมาหน่อยครับ แม่มึงเตรียมเครื่องลาบเลยบ่
เรียบร้อย
มันได้ยังแน่นะ
เครือ
มะเขือกับหยาง
โอเคแล้ว
มึงเห็ดยังอยู่มึงไปโรงเรียนอยู่บ่
ไป ใช่ว่าทุกอย่าง
<coughs> พี่
อันนี้
ไอ <coughs> โคตรพ่อกันคอพี่น้อง แบบเฮาบอกปั้นเลยนะเฮาอาย เมื่อล่างเองปั้นเองเด้อ
โอ้ยวันล้างเองฟันเอง
เฮ้อไม่สิตกลงค่ะ
อ๋อ
โอ้ย เดี๋ยวเอ้ยมาแบ่งให้ญาติโต๊ะกับมาเถอะแม่
แค่นี้แม่ยังเจ็บ
ปั่นกับบ่เป็นบ่
มา
คนร้ายสิ
พี่น้องที่เท้าเฮากันเนาะ
เพราะ คนร้ายบ่บอล
งาม
ยังบอกมันบ่ร้ายดอกมึงบ่แดง
งามร้อย
น้ำเลือด
ห้ามเริ่มเรื่องขัดอยู่ก็ห้ามมึงนะ
เขาขายเสื้อผ้านั่นบ่ได้อึดที่อาหารนั่นกว่าเงินหิน
โอ้
บอกกล้าจะใส่ไหม
เห็นปลาลูกลง น้ำเลือดมาแล้ว เฮ้ย น้ำเลือดยังบ่เห็น
ลำเรื่องมาตั้งอยู่ทั้งข้างวาดพูน
หน้าลุงคำจังไรพุ่น
มา
ทางวัดยังก็ตั้งอยู่ในเฮือน
หน้าลุง
เดินก็ยังไง
งานมันบ่แม่นงานแจกเป็นงาน
มาแล้ว
ไกลไปนะ
ก็ลุงมาแล้วว่า
มาใส่กับทงยางนะเฮ้ยนี่
อันนั้นก็ใส่เด้อ
เอาทงยางมาให้หน่อยเฮ้ย
มาแล้วลำเรื่องนะ ถุงยางบ่มีเต็งบ่ได้เอาขึ้นมาซ้ำ
นะ มาเมื่อกี้พระเจ้าก็หอดแค่โนเขียน
เฮือนพุ่น เฮือนเต็ง
นี่อะไรนะเลย
นั่นบ่มีถุงยาง
มีนี่นะ ใส่นะก็ได้
เออคือบ่ปาดนะเห็นไปหน้ามันนั่นบ่
เออเห็นแล้วนี่แหละ
โอ
เมื่อละเองใครเองมัน
้ เบิ่งลูก ปั่นเอาโลดมันเมื่อลาบที่น่ะ แต่ตัวเย็นเราจะซ้ำมื้อ
พี่น้องอันนี้สิแบ่งให้น้องขอดพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้องสิหนาวบ่เลย
ยังเท่าคือสิ บ่ได้เน่าแล้วของเสนะของเท่าบ่ได้ปะ มันสิเน่ายังขนาดนะ
เท่าละงามบ่ได้รวย แม่น้องแก้มมุมสิเมื่อแล้วบ่นี่นะ
แม่นเฮาก็สิเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย
เอาบอกมิกเอาเข้าไปให้เจเลยนะ
หามมาหาม
ผมก่อนกินฉกวะ
เออขึ้นมาสักขึ้นมา
ให้แม่เขา
แก้มบูมพี่น้องกันนัดบ่ไปนะลูก แต่งตะเว้นแท้ มินยังเฮ้ย กะปิ ต้องก่อนกินสมพี่น้องมินกะปิเลยพี่น้อง
สบายดีอีกรอบพี่น้องเบิ่งไปเอาถุงยางก่อนเด้อ
นี่นะทุกอย่างอะ
เอาใช่ใช่เจ้า
ทุกอย่างยังใหม่ๆนะของเต็งอ่ะนี่
รถมาพีหามึงยังลายอยู่บ่
ยังลายอ่ะบ่
มันยังลายเดี๋ยวเอามาให้ดู
ยังเป็นสอบผม
มาปีดำๆนะ
บ่ได้ดำได้สอบนี่นะสอบก่อนนะดำ สอบตัวเฮาออก
มาลายมาให้แน่
เออสิแบ่งมาให้ดอก เมื่อก่อน
อ้าว ทงยางจังจับแบบไปทางใดเลย
แล้วไอ้ปั่นใส่รถล้างใส่กระป๋องพ่อแล้ว
เราผู้เดียวจำเอา
อีกพ่ออีกหน่อยหนึ่งพ่อ
เสือล่างเลยกินเบิดบ่แม่พุ่น โอ้
ด้วยละเจ้าเนี่ย โอ้ยสนิทกับพ่อแล้วนี่ก็ได้ถ้วยพวกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
พยายเจ้เรามากินพี่น้องล่างเลยค่ะ
เวลาแล้วลูกกะไก่นะ เสียว่าเนี่ยฮะแนวมางุ้มอะไรนั่น
ตั้งเธอเด้
สาหร่ายหน้าพี่น้องเอ้ย งามเนาะกินกับคนที่
อาจารย์มือหาย
บวม
บ่มีเด้อเฮ้ย
คือบ่หาอยู่หานอน
บ่แรงผัดอยากนอนเด้อ
อันนี้นอนเด้อ2 ชั่วโมงได้อันนี้นะแม่
ไปแม่ไปนอนไปแม่
ฮะ
เอาแล้วนอนคำจะนอนจังลูก
อีโลดเด้มันสิหายมัน
เออที่สิแบ่งมันเต็งค่ะ
เออ
แล้วใส่บักมิกเมื่อแล้ว
เขานอนบ่รับนี่ติ ถ้าตั้งที่นอนเลยอัน
ถุงยางบ่มี
อยู่หน้ากะ
เด้หาธงยางเก่านะ
นี่ก็ได้นี่
แม่อยู่นะ
ของเจนางแตงแดงเจเล่
แม่ อยู่หน้าเขาอยากนอนกันแบบนอนน่ะบ่รับ
โยมมันบ่ได้อยู่นะโอ้ยตาย
เขานอน
ลง
นุ่ม
บ่รับ
ไปใส่
ไปใส่โอ้ยจะเป็นมือไปบายคุยไป
สบายดีป่ะลุง
สลวดเสลียดเนาะ ไปคุยเวอร์ไปกระยานและปันคาบอละ
จากขีดอยู่
คิดก็คิดนั่นแหละ
มาไหม
เออเอาไว้ให้มันคุยยังให้มันไปส่งเข้า
เบิ่งตะรวยตะรวย ไปเบิดเมื่อไปแล้ว ไปคุยบักเลย
ไปเบิดมือได้แต่เท่าเนาะ
ไปเบิ่งเบิ่งกับพาบายคุยเท่านั้นติ
บายค่อยเท่าอะไรเนาะ
บายคุยเขาอยู่แถวดองรวดรวดรวด
เบิ่งในมือนะ นางดาวนั่นจัก
สบายดีพี่น้อง บายคุยบ่าวเท่าบ่
เออ
บ่าวเท่าอะไรอย่าง
แม่น
เช้าจะเป็นไหวไหวแถวน้องเนาะ
เฮ้ย ตัวไหเราเผื่อเราล่างมันสิบ่ไปน้ำหนามบนบ่
ไป
อะไรอย่าง
คือบ่เอาอีก
จักยังวะ
สวยเรียกกับพ่อแล้วเอาไปกินลาย
เอาอีกสำนี้อ่ะ
ปั้นคักๆแน่ลูกเอ้ยจักแม่นอีหยังจนบ่ลุ่มบ่รวย
บ่คันปั้นนะมันสิเน่า พอเลย
เบิ้งสิมัดโบให้หน่อย
เดี๋ยวปลาหมักแห้งมาแล้วเลยเด่น
กระโพดได้ กระโพดว่าเท่าได้
มาสิมัดผมให้ใหม่มา
เท่ามาคือได้น้อยแท้จ้ะ
เต็งไป ป้ามันบ่มีบอนใส่ได้อีป้าเอ้ย
นี่
ยอมบอนใส่
ผม บ่ได้เลย
คันเอาถุงยางใหญ่ๆไปนะเอ
สเปรย์แห่งเอาเต็มตา
อ
เอามาให้หยัง
มาไปพี่น้องเรา
พี่น้องใส่
เต็มสวิงเลยละเอา
ได้เฮาก็ได้เท่านี้แหละแม่
เอ้ยกินไปได้เด้
ซ้ำกันเลยเฮ้ยกับพงเต็ง
พอเฮ้ย
คือกัน ต้มซีก็อยากเด้อยากเด้อยู่
เดี๋ยวเมื่อล่างมาเหตุไปไปบานพระสิเมื่อทางไหนกับเมื่อไหลนี้เลยพี่น้องไป
ไป
ยังบ่ถึงเวลา
เต็งขาลูกขาลาน
น้ำนะ
สิเบิ่งก่อน
เต็งได้เฮ้ย
มันลายอยู่บ่น้ำนะขอถามมึงแน่ดู
ก็บ่ได้หลายน้ำนะเพราะว่าเขาจุ
น้ำมันอยากบกแล้ว
มันน้ำมันจากบกเนาะเฮ้ย
แต่ปีนี้นะมัน ยามเนี่ยมันมีขู่ปีเท่าน้องนั่น
อืม
มันเป็นตาขี้เดียดดอกมันใกล้บ้านอยู่เฮ้อ
ท้อง วันคานมาได้สิพาไป
เออ
ไปใส่เฮ้ย
ปลาเท้า หากลูกต้นที่นาง
บ่ต้องลงนะแม่ลูกอ่อนบ่ต้องไปใกล้น้องเขาดอก เขาเสียหาย
อย่าเศร้าละเฮ้ยมันสิเน่าอย่าเศร้า
บ่แล้วมันสิเน่านั่งคันว่าชูบ่เอาก็ได้
แม่นเลยเอาพอแล้วพอแล้วนะ
พอเลย
พอแล้ว
ทำกินนะพอแล้วเนาะ
โอ้ยไปกินข้าวเดียว
อยากได้ก็เอาอีกก็บ่ได้ว่าจัง
โอ้ยบ่เลวเขาหน่อยติ
ไปลาบมืออื่นโลดมืออื่นก็ยังสินำมากินอ้าหิว
อืม เสียไว้ใส่ตู้เย็นไว้เน่าอยู่บ่
สบายดีเนาะ
เออ
ป้าเน่าเด้อ
ใส่ตู้เย็นเน่าบ่
ให้เห็ดแนวนี้เด้อให้เจ้าต้มเจ้าล่างแล้วเจ้าลวกไว้แล้วเจ้าไปเข้าตู้เย็นเวลามันเย็นนะป้า
บางแน่ท้องคอดก็ได้เท่าผู้ยืนโจกๆอยู่สิเมื่อแล้วบ่
อู้ไว้บ่
อูไว้แล้วไปเข้าตู้เย็นไว้ป้า
เออแบ่งกัน
โอ้
เด้อ
กินได้พี่น้อง
เฮ็ดอย่างสั้นเนาะ
โดยเห็นแนวนั้นแหละ
เผื่อเมื่อหอดเด็
ไปเมื่อ
แม่ เฮาก็สิเมื่อคือกัน
อันนี้กันสิเมื่อคือกันสิเมื่อเตรียมโต
มึงเห็นเอื้อยอยู่บ่หำ เห็นอยู่
ไปลุยหมอลำเรื่องเนาะพี่น้องนางดาวกำลัง
ป
คนเรา
สี
าโธ
ไปสากแบตยังไง
น่ะได้นางดาวนี่ได้
นางดาวกำลังสิไปหอน
ไปหอนแล้วเมื่อแรกนี่เนาะ
อืม
เตรียมโต
หาเมียรีบ่หมอลำเรื่องนะ
โอ้ยก็ยังว่า
เออก็มีแล้วแต่เราได้ตัว
มี
เออ
อีลามุน
อืมอืม
อีลาเฮ็ดไอ้มิกไปอยู่บ่ เห็นไอ้มิกถือเท้าไปใหายอยู่ลูก เออ โอเคสัน
มันได้มาอยู่นะมักแกง
โอ้ย ได้ชอกสมาขนาดป้าอยู่ในกระตานะ
บุ๋ม หนาเจ้ามีหยังอันนี้
นะ เศร้าเลยมันคาย
ใส่บ่แดง
เบิ่งอย่า
ป้าเอ้ย
ดอก
ดึง
ว่าสัน ใส่บ่ดำบ่แดง
น้อยดึงยังบ่นะโอ้ยอย่าดึงมัน
มาแข่งคมเราก็มีปลาลานะต้นบักใหญ่มาแข่ง
ให้ไว้มัดให้ลูกให้ไว้มัด กระยามันกระ
มันก็บ่ด
โดดเราก็
ยามัน
ี
มันเอาบ่เป็น
ไปใส่เด็กน้อยมากับสำนักแล้ว
เออ
ว่าไงแม่เป็นกุ้งเลยเจ้าถือ
เหี่ยว
ใจบุญนะ
เหี่ยวลงในแล้วมันจังนัว
ใจบุญ
ทางซองเตา
เป็นนั่น
เห็ดแต่เว้นเนี่ยมันจะบ่ขำบ่มืด อะไรพี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิอำลาพาจากเลยพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยเด้อปลาลุงสบายด
บ๊ายบายสบายดีสบายดีเนาะนางดาวกับสิเมื่อคือกัน
ี
สบายดีพี่น้อง
เตรียมตัว สบายด
สิเมื่อคือกันและค่ำแล้ว
ีพี่น้องเอ้ย
ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยละลายๆเด้อแม่กินก็ได้
เออขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อแม่นี่เด้อม่วน
แม่น
มาสิเจ้ามา